สวัสดีครับ ผมแมงจ่า Channel นะครับ วันนี้พาพี่น้องทุกคนมาเที่ยว เมืองอึยจุมบูจักหน่อยนะครับ อ่าก็บ่มีหยังครับ วันนี้คือมี ช่วงนี้ช่วงดอกไม้เปลี่ยนสีนะครับ ช่วงนี้อาจสิลงคลิปดอกไม้เปลี่ยนสีบ่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันครับว่า เมืองอึยจุมบูบรรยากาศสิเป็นแบบใด อ่า ภูมิทัศน์เป็นแบบใดนะครับ แล้วความสวยงามของเขาใบไม้เปลี่ยนสีจะแจ่มขนาดใด เดี๋ยวเบิ่งพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้บรรยากาศครับ ตึกสูงครับอันนี้ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับนี่ นี่ครับ ครับนี่เรารอข้ามไฟแดงครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องทุกคนไปไอ้เบิ่งไอ้ทุ่งดอกไม้เปลี่ยนสี เอ้ย บ่แม่นดอกไม้เปลี่ยนสีครับ ใบไม้เปลี่ยนสี นี่รอไฟแดงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในทุ่งต้นไม้เปลี่ยนสีครับ ใบไม้เปลี่ยนสี เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับว่ามันสิสวยงามขนาดใด มันสิแจ่มขนาดใดนะครับ นี่ครับ นี่ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ นี่บ่มีบ่มีบ่มีต้นเขียวเลยครับนี่ มีแต่ต้นแดงครับ ต้นแดงต้นออกส้มนะครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้โฮ อ่า บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้ สิบห้าองศาครับ นี่ครับ เกาหลีก็มาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ คือแบบอยู่ในดงสีแดงเลยนะครับ <laughs> ครับ สีแดงไปหมดเลยนะครับนี่